เราคนไทยต้องรักกันโอ้ยผมไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยนะ คือผมเข้าใจทุกบริบทที่ทุกคนเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นสวอังคณาที่ออกมาพูดในมุมของนักสิทธิมนุษยชน นะครับ เขาพูดถูก หลักการถูก แต่ว่าอย่าไปทำให้เขมรได้ใจเขมรมันรู้แล้วมันได้ใจ ปะโถเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราต้องบอกกันเองแอบบอกกันเงียบๆนะครับ แอบบอกกันเงียบๆ ว่าเอ้ยอย่าไปทำอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบนะอะไรนะอันนั้นถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเห็นแก่ชาติบ้านเมืองและถือว่าคุณเป็นคนไทยนะครับแต่การออกมาโพสต์เนี่ย มันทำให้เขมรมันได้ใจนะครับ ผมเข้าใจทุกบริบทครับนะฮะ คือ นักสิทธิ์เขาจะมอง จะมอง อีกแบบหนึ่งนะครับ นักสิทธิ์เขาจะมองอีกแบบนะครับเขาจะมองอีกแบบนะครับ แต่ว่า ผมอยากให้นักสิทธิ์เนี่ย ต้องมองว่าหนึ่งเราเป็นคนไทย อะไรที่เราจะเรียกร้องให้ประเทศไทยได้เนี่ยเราทำเถอะครับ อย่าไปเห็นใจ คนต่างชาติมากโดยเฉพาะ คนที่มันเป็นศัตรูกับประเทศไทย นะครับ คุณเรียกร้องไปครับ เนี่ยคนไทย ไปเสียชีวิตที่กัมพูชาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับบทบาทกันครับพวกเราบอกกันได้ บอกกันได้ บอกกันได้เตือนกันได้ครับ บอกกันได้เตือนกันได้เพราะว่า อย่างคุณอังคณานี่เขาถือว่า ต่างชาติเขาให้เครดิตนะ เพราะ เขาเป็น เอ็น จี โอ เป็นนักสิทธิมนุษยชนที่ติดเกรดติดเกรดของ ของโลกเหมือนกันนะครับติดเกรดของโลกเหมือนกันนะฮะ พูดอะไรแล้วก็จะมีน้ำหนักหน่อยแต่ว่าขอให้เรียกร้องให้กับคนไทยแล้วก็ให้เรียกร้อง กับ แผ่นดินไทย เพราะว่าคุณรับเงินเดือนประเทศไทยนะครับคุณรับเงินเดือนประเทศไทยนะเออต้องคิดอย่างนั้นนะครับคิดถึงคุณข้าวแดงแกงร้อนของประเทศไทยบ้าง นะฮะ อย่าไปเรียกร้องให้มัน ต่างชาติไม่ต้องไปเรียกร้องครับเป็นนักสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว คุณไป อยู่ต่างชาติแล้วไปอยู่ต่างประเทศแล้วเป็น เอ็น จี โอ ของ ของหน่วยงานใหญ่ของ ไอ้นั่นนะ อันนั้นก็มองในภาพรวมได้ไม่รู้ความคิดผมเป็นอย่างนี้นะอาจจะแตกต่างจากคุณก็ได้นะครับ แต่ขอให้รักกันนะครับอะไรก็คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศไทยก่อนเถอะวะ นะครับ มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ นะครับมันให้นึกถึงแต่คุณงามความดีที่เขาได้กระทำนะครับ ให้นึกถึงแต่คุณงามความดีที่เขาได้กระทำนะครับ เดี๋ยวผม อีกสักสิบนาทีผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวต้อง